ครับแจ๋วสวยงาม
กล้วยไม่ต้องไป
แล้วเราเอาต้นกล้วยมาลองใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ต้นกล้วยมาลองเวลาเราเอาใช้ถ่านใช้ฟืนแล้วมันจะไม่ไหม้ไงเพราะมันเป็นต้นสด
ครับ
ถ้าเราใช้ไม้ที่แห้งมันจะไหม้
อ่า อ๋อ
ข้าวหลามเราจะไม่สุก
โอเค มาทีมงานกำลังช่วยกัน
น่ะเห็นไหม
โอท็อป
มึงหนุ่มนั่นมึงยังเก่งเลยไอ้เหี้ย
โอ
เนี่ยโอ้ท็อปโอท็อปของโนนจำปาครับ
ขอดูเนื้อหน่อยครับ
นี่
เอา หอมไหม หอมไหมครับ
นี่แหละหลานมันทำไอ้ทำมันทำให้นะเนี่ยโอ้โหสงสารพวกมันเลย
ครับ
ด้วยด้วยหัวใจแล้วก็พลังงานของเขาเลยนะเนี่ย
ไอ้ตัดเด็บจริงกูไม่น่าข้ามเลยไอ้เหี้ย
ต้องปล่อยให้มันละอุ
จ้า
อ่
ก่อน
ล่ะ
าใช่ใช่ใช่
อ่าเราเกลือมันจะติด
อ่าความร้อนของมัน
จะอร่อย
อ่า
เนี่ยกำลังรีวิวเลย
อร่อยแน่นอน
อ่า
เนี่ยกรอบกรอบ
ยังไม่สุกเลยยังไม่สุก
อืมอร่อยอร่อย
กินก่อนลอกกรอบๆเลยดูเลย
แน่แน่แม่มึงแน่
เดี๋ยวต้องรอให้มันละอุเดี๋ยวมันก็นั่นเดี๋ยวเกลือมันก็จะติด
แป๊บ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 นึงตอน
อ่า
ได้แล้ว
หวาน
โอ้มีเยื่อนะพี่
ใช่
แกะแกะเยื่อดู
เนี่ยถ้าเผาต่ออีกนี่ก็สุกแล้วเนี่ย อืมเรื่องมัน
อ่า
อร่อยหวานมัน
อืม ต้องเทส
เอาหมูปิ้ง
ข้าวหลาม
ข้าวหลามครับข้าวหลาม
อืม
สุกปะ สุกอยู่เนี่ยเนี่ย เนี่ย อ้วน
อืม
เชื่อมัน
สวยเลยครับ แจ๋วสำเร็จ
อืม ได้
<laughs>
สำเร็จ